สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ครึ่งปีหลังชาวราศีเมษนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูแบบเกณฑ์ทั่วไปกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะและก็จะมุ่งเน้นดูดาวใหญ่ นะคะเป็นหลักเลยนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดาวใหญ่ที่ส่งผลในครึ่งปีหลังคือดาวแรกคือดาวพฤหัสนะคะดาวที่2คือดาวราหูดาวที่3คือดาวพระเสาร์ดาวที่4ดาวมฤตยูค่ะทั้ง3ดาวเนี่ยส่งผลต่อเกณฑ์ครึ่งปีหลังนะคะดาวพฤหัสดาวแรกเลยค่ะเป็นดาวด้านสติปัญญาความรู้ความสามารถการเรียนรู้การพัฒนาตนเองรวมถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการขยายตัวฉะนั้นจุดเด่นเลยค่ะดาวนะคะดาวพฤหัสส่งผลด้านการเงินนะศักยภาพความรู้นั่นเองในการหาเงินช่องทางใหม่ๆโดยเฉพาะหากเพื่อนๆเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรมีเกณฑ์ได้รับผลลัพธ์หรือเงินจากความรู้ความสามารถนะคะฉะนั้นครึ่งปีหลังมีจังหวะดีมีโอกาสได้ลาภได้เงินได้เงินทองหรือทรัพย์สินสิ่งของในช่วงครึ่งปีหลังนะคะและมีเกณฑ์สร้างฐานะความมั่นคงความมั่งคั่งให้กับตัวเองด้วยค่ะได้รับอิทธิพลจากสติปัญญาความรู้นะคะฉะนั้นหมายความว่าอยู่เฉยไม่ได้ค่ะต้องหาข้อมูลความรู้ในการพัฒนาตนเองนะคะฉะนั้นจังหวะของคอนักลงทุนจะค่อนข้างดีได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัส และนอกจากนี้ค่ะใครเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอาจารย์นักคอนเทนต์ก็ได้รับโอกาสจากดาวพฤหัสบวกกับดาวราหูด้วยค่ะ เป็นดาวที่2นะคะซึ่งเป็นดาวแห่งเงาดาวแห่งมายาดาวแห่งถ้าด้านลบๆหน่อยก็คือดาวแห่งกิเลสตัณหาถ้าด้านนะคะด้านอาชีพงานราหูจะเหมาะกับงานออนไลน์งานคอนเทนต์ดาราศิลปินค่ะด้านดีๆบวกๆนะคะถ้าเป็นงานกลุ่มเหล่านี้ลุยเลยค่ะนะคะแต่สิ่งหนึ่งต้องระวังราหูคืออย่าให้ อารมณ์ครอบงำนะอย่าเชื่อใจใครง่ายอย่าหลงคารมใครง่ายๆและควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะนักคอนเทนต์ต่างๆค่ะอย่าใจร้อนกับนะคะ สถานการณ์ต่างๆนะคะรวมถึงถ้าเป็นคนที่อยู่หน้าจอออกจอนะคะก็ต้องระมัดระวังราหูอิทธิพลงานโดดเด่นนะคะช่วงนี้เราจะมักจะเห็นข่าวฉาวต่างๆออกมาเยอะข่าวการเมืองก็เพิ่งจะผ่านประท้วงกันไปนะคะช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนะคะ ธรรมะสอนธรรมะหรือพระด้วยนะคะฉะนั้นเราเป็นผู้เสพผู้ดูเราก็ดูด้วยวิจารณญาณแต่ถ้าเราเป็นผู้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะฉะนั้นต้องใช้สติเพราะราหูต้องระวังสิ่งแปนะคะสิ่งแอบสิ่งซ่อนสิทธิ์สิ่งปิดบังซ่อนเร้นจะถูกเปิดเผยนั่นเองนี่คือด้านลบๆของราหูแต่ถ้าเราเป็นคนมีศีลธรรมนะคะอยู่ในธรรมอยู่ในศีลไม่ต้องกังวลกลัวการด้านลบของราหูก็จะไม่มาทำอะไรเราง่ายๆเราแค่มีสติแค่นั้นเองนั่นคืออิทธิพลด้านมืดๆของราหูนะคะ ค่ะยังไงเราก็ไม่ประมาทนะคะระมัดระวังไว้ก็ดีค่ะ ทำทุกอย่างก็ให้มีสติไม่เชื่อใจใครง่ายและก็อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆค่ะนะคะตรวจทานข้อมูลก่อนมาดูดาวใหญ่ต่อมาคือดาวพระเสาร์นะคะซึ่งดาวพระเสาร์นะคะก็ส่งผลด้านอะไรในครึ่งปีหลังนะคะก็ยังคงต้องทำงานถ้าเกิดใครทำงานอยู่ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องนะคะยังคงต้องอดทนนะมันจะมีบททดสอบเรื่องของการงานเข้ามาซึ่งคุณอาจจะเหนื่อยนะคะหน่อยแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอย่าท้ออย่าคิดมากอย่ากังวลจนเกินไปถ้ากำลังเจอสถานการณ์ในที่ทำงานความเครียดในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเครียดมากเราก็พักผ่อนเอาสมาธิเข้ามาช่วยค่ะมันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้นั่นเองนะคะ ยังไงก็แล้วแต่สำหรับอิทธิพลของนะคะดาวพระเสาร์ก็ส่งผลด้านความคิดส่งผลด้านนะคะการตึงเครียดนะคะหรือต้อง ทนต้องขยันนะคะต้องลงมือชั่นอยู่เฉยไม่ได้นั่นเองนั่นหมายความว่าครึ่งปีหลังยังคงต้องเหนื่อยหน่อยยังคงต้องทำงานหน่อยนะคะฉะนั้นใครที่ทำงานประจำอยู่นะอย่าท้ออย่าเหนื่อยทำด้วยสติอย่าใจร้อนค่ะนะคะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ขององค์กรที่เราอยู่นะกลั่นกรองนะคะให้ดีเวลาจะเจอมิตรจะเจอสังคมก็ตรวจทานดีๆนะคะเกี่ยวกับมิตรสังคมค่ะนะคะถ้าเพื่อนฝูงสังคมที่นำพาเดือดร้อน ให้กับตัวเราออกห่างยิ่งดีนะคะช่วงนี้นะคะช่วงครึ่งปีหลังนะคะ มาดูต่อไปค่ะดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวคือดาวมฤตยูค่ะดาวมฤตยูในครึ่งปีหลังส่งผลด้านอะไรเพราะดาวมฤตยูจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่คาด ฝันค่ะเพราะดาวมฤตยูจะเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยค่ะ เรือนภพการเงินนะคะฉะนั้นค่ะนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินไม่คาดฝันนะคะรวมถึงหน้าที่การงานด้วยค่ะการเงินจะได้มาแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะฉะนั้นก็ต้องบริหารอารมณ์ตัวเองบริหารการเงินดีๆค่ะนี่คือดาวภาพกว้างๆนะคะเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆไม่ได้เจาะไปรายเดือนนะคะเพื่อนดูแบบภาพรวมครึ่งปีหลังมาสรุปงานเงินความรัก นะคะและสุขภาพกันในครึ่งปีหลัง การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแนวทางการงานแบบไม่คาดคิดเปลี่ยนสายงาน อาจจะเปลี่ยนงานคนละแบบไปเลยนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็เตรียมพร้อมไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแบบ ฉับพลันเปลี่ยนแปลงสายงานหรือไม่ได้ตั้งตัวเราเตรียมที่ใจเราก่อนแล้วก็ปรับตามสถานการณ์นั้นค่ะเพื่อให้เราอยู่ได้สำหรับใครทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ค่ะ นะคะส่วนใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายในช่วงครึ่งปีหลังเดือนกรกฎาคมนะคะเดือนกรกฎาคมคือเดือนนี้เดือนสิงหาประคับประคองไปก่อนนะคะตามสถานการณ์เศรษฐกิจกันยาจนถึงพฤศจิกาจะเริ่มดีนะคะช่องทางใหม่ๆรายได้ค้าขายจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเงินจะเข้ามามากขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาจนถึงเดือนพฤษภาคมจนถึงปลายปีนะคะการค้าขายออนไลน์งานต่างๆจะเริ่มดีมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะใครเป็นนักลงทุนนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะผลประกอบการผลรายได้นะคะกำไรจะโดดเด่นชัดเจนในช่วงของเดือนกันยาเป็นต้นไปช่วงกรกฎาสิงหาคมยังได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์มากนะคะแต่ยังไม่ถือว่าก้อนใหญ่ยังค้าขายได้บ้างนะคะยังขายได้อยู่เพียงแต่ยังอาจจะไม่เห็นกำไรก้อนใหญ่เท่าไหร่นะคะฉะนั้นประคับประคองไปก่อนนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ศึกษาหาช่องทางใหม่ๆในการค้าขายลองเปลี่ยนแนวใหม่แนวเดิมเรามียอดเดิมรายได้ไม่เปลี่ยนเลยลองหาความรู้ใหม่ๆเพราะโดดเด่นคือดาวพฤหัสสติปัญญาความรู้ค่ะก็จะทำให้มีโอกาสช่องใหม่ๆเข้ามาฉะนั้นหาข้อมูลความรู้ถ้าเราเห็นว่าลูกค้ายังกลุ่มเดิมยอดขายตกไปก็ลองหาความรู้อาจจะเป็นจังหวะดีให้มองเป็นโอกาสจังหวะดีได้ศึกษาหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆลองเปลี่ยนแนวการขายใหม่หรือเปลี่ยนนะคะแผนการตลาดใหม่ๆดูนะคะนี่คือเรื่องของธุรกิจการค้าการขายส่วนการเรียนการศึกษาช่วงนี้นะคะให้โฟกัสเรื่องการเรียนเป็นหลักค่ะอย่าไปโฟกัสราหูเนื่องจากมันมีราหูอยู่ด้วยนะคะราหูคืออะไรอารมณ์หลงไหลนะคะช่วงนี้เสพข่าวลบเยอะก็ไม่ค่อยดีต่อการเรียนฉะนั้นค่ะข่าวลบมันมีเยอะแยะเลยคอนเทนต์มีเยอะแยะเลือกเสพที่มันสอดคล้องกับการเรียนเราที่มันช่วยเสริมการเรียนเราค่ะนะคะฉะนั้นเรื่องของการเรียนให้โฟกัสจิตไปที่การเรียนการศึกษานะคะเพื่อไม่ให้มีปัญหาการเรียนนะคะ นำธรรมะฝึกสติฝึกสมาธิเอามาช่วยก็จะทำให้การเรียนประสบความสำเร็จขึ้นค่ะนี่คือเรื่องของงานธุรกิจการเรียนค่ะสรุปภาพรวมการงานการเรียนนะคะและธุรกิจยังถือว่าดีอยู่ในครึ่งปีหลัง มีโอกาสเปลี่ยนแปลงและผัน นะเปลี่ยนแปลงผันผวนหรือ นะคะเกิดขึ้นแบบฉับพลันรวดเร็วนะคะเราก็แค่เตรียมตัวรับสถานการณ์นั้นแค่นั้นเองนะคะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะมีสติค่ะนะคะและก็จะผ่านไปได้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสได้เงินก้อนได้รายได้ช่องทางใหม่ๆโดยเฉพาะธุรกิจ ออนไลน์คอนเทนต์วิทยากรหุ้นนะลงทุนหุ้นคริปโตช่วงนี้ตลาดหุ้นยุโรปทั่วโลกพุ่งขึ้นทองพุ่งขึ้นนะคะคริปโตพุ่งขึ้นมีโอกาสทำกำไรได้จากการลงทุนนั่นเองโดดเด่นสำหรับชาวราศีเมษนะคะกำไรจากการลงทุนกำไรจากการทำงานออนไลน์นักคอนเทนต์นักวิทยากรค่ะนะคะนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ลาภลอยบางช่วงนะคะตลอดนะคะที่โดดเด่นเลยคือลาภลอย2เดือนคือเดือนสิงหาคมกับเดือนพฤศจิกายนค่ะลาภลอยแบบไม่คาดฝันนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะรายได้มันก็ยังไม่แน่ไม่นอนบางทีได้ กำไรจากการลงทุนก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยอย่า โลภอย่าใจกล้าอย่านะคะเขาเรียกว่านะคะใจกล้าจนเกินไปนะคะไม่อย่างนั้นก็จะเกิดความเสียหายฉะนั้นใครเป็นนักลงทุนคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่นะคะรายได้อาจจะเข้ามาง่ายค่ะแต่ก็ต้องระวังการตัดสินใจใจร้อนโลภมากอะไรพวกนี้นะคะหรือตัดสินใจแบบนะคะไม่ได้ไตร่ตรองดีๆเชื่อคนง่ายอะไรแบบนี้ค่ะนะคะต้องระมัดระวังใครที่เป็นนักลงทุนนะคะตรวจทานดีๆอย่าใจร้อนกับสถานการณ์นะคะมาต่อค่ะนะคะด้านความรักคู่ครองความสัมพันธ์คนโสดจะมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิดอาจเป็นคนต่างชาติหรือคนในวงการเดียวกันนะคะหรือคนจากโลกออนไลน์เข้ามาสื่อสารเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณค่ะให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะเพราะก็จะมานะคะทั้งคนดีคนไม่ดีเข้ามาหลากหลายคนช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนส่งจีบนะคะมีความ โรแมนติกเข้ามาหาคุณนะคะฉะนั้นก็จะมีทั้งนะคะไม่เปิดเผยลึกลับนะเขาเรียกว่าความรักแบบไม่เปิดเผยนะคะเข้ามาสื่อสารกับคุณมาอย่างรวดเร็วขอเป็นแฟนอะไรแบบนี้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะความรักที่มาแบบรวดเร็วค่อยๆสนทนาค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์ที่เข้ามาช่วงนี้จะเป็นลักษณะไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีเมษใจเย็นๆใครโสดอยู่ค่อยๆดูกันไปก่อนในครึ่งปีหลังนะคะ นะคะความรักมันต้องใช้เวลาแต่ถ้าความรักเรารวดเร็วเราก็จะไม่เห็นของแท้นะคะฉะนั้นใจเย็นๆสำหรับคนมีคู่และแต่งงานแล้วเป็นยังไง ดาวพระเสาร์ส่งผลต่อเรื่องความรักด้วยนะคะฉะนั้นอย่าคิดมากอย่ากังวลอย่าระแวงตรงนี้นะคะต้องค่อยๆนะคะเบาๆลงใครมีพฤติกรรมนะคะระแวงสงสัยคิดลบกับสามีกับภรรยาแฟนนะคะก็ต้องระมัดระวังคิดบวกไว้การใช้ชีวิตคู่บางครั้งมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างมีความคิดเห็นแตกต่างกันบ้างให้คิดบวกกันไว้มองด้านดีๆของกันและกันกันและก็นะคะใจเย็นๆไว้บางครั้งสิ่งที่เราฟังสิ่งที่เราเข้าใจมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มีปัญหากับคู่ครองก็คุยกันค่ะสำหรับใครที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้อาจจะมีมิตรภาพนะคะ ที่นะคะอาจจะเป็นจังหวะทบทวนการสื่อสารทบทวนเวลาซึ่งกันและกันนะพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเองนะคะช่วงเดือนกันยาตุลานะคะระวังใจร้อนระวังเรื่องของอารมณ์นะคะช่วงนี้นะคะการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำร่วมกันให้ใช้สติเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นำแล้วความเย็นสติจะนำพาให้คุณกับคนรักนะคะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่อะไรเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตคู่ของคุณให้มีสติอย่างเดียวและใจเย็นใครมีลูกมีครอบครัวนะคะมีเกณฑ์ขยายบ้านมีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกันเพราะมีลูกนั่นหมายความว่าลูกเสริมความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะมาดูด้านสุขภาพราหูนะคะราหูทับเรือนด้วยมฤตยูอีกต่างหากนะคะฉะนั้นด้านสุขภาพนะอย่าคิดมากจนเกินไปพักผ่อนบ้างนะคะด้านของสุขภาพคือการพักผ่อนความเครียดนั่นเองอย่าคิดฟุ้งซ่านนะคะจนเกินไปอิทธิพลราหูบวกกับมฤตยูบวกกับ ดาวพระเสาร์บางทีทำให้คุณนอนไม่หลับกังวลคิดมากจนเกินไปนะคะยังไงก็วิธีแก้เสริมก็คือการสวดมนต์การทำสมาธิช่วยลดความเครียดความฟุ้งซ่านได้นั่นเองและก็ช่วยเรื่องสุขภาพฉะนั้นระบบประสาทระบบไมเกรนระบบความดันเกี่ยวข้องกับความเครียดการคิดมากนะคะนะคะ ใครที่มีโรคเหล่านี้อยู่แล้วนะคะก็ต้องนะคะปรับจากความคิดเราก่อนคือนะคะ ความดันไมเกรนระบบประสาทมันจะเกี่ยวข้องกับความเครียดด้วยการคิดฟุ้งซ่านแบบนี้ค่ะวิธีแก้เราก็สวดมนต์ทำสมาธิค่ะนะคะผ่อนคลายอย่าเครียดจนเกินไปค่ะหาเวลาพักผ่อนนั่นเองใครเครียดจากการงานคิดมากการงานก็อย่า นะคะอย่าเครียดจนเกินไปนะคะ ฝึกสติฝึกสมาธิจะช่วยลดความเครียดได้นะคะสรุปแล้วภาพรวมนะคะสำหรับชาวราศี เมษนะคะ ราศีเมษในเดือนครึ่งปีหลังเลยค่ะนะคะ ด้านจิตวิญญาณธรรมะเนี่ยนะคะ ในครึ่งปีหลังคุณจะค่อน ข้างสนใจมากขึ้นนะคะ โดดเด่นอิทธิพลมาจากดาว พฤหัสมฤตยูนะคะ ก็ส่งผลนะคะ คุณสนใจเรื่องธรรมะด้านจิตวิญญาณมากขึ้น บางทีก็ติดตามข่าวสารธรรมะนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราอย่าติดตามแค่ข่าวและจบค่ะ เราก็ฟังธรรมะที่ให้ปัญญาด้วยค่ะ เช่นฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือพระอาจารย์ที่ท่านสอนจริงๆ เป็นนักปฏิบัติจริงๆ มันก็จะทำให้เราได้ปัญญาได้หลักธรรมเอามาปรับมาใช้กับชีวิตด้วย เพราะครึ่งปีหลังคุณจะสนใจด้านจิตวิญญาณด้านธรรมะมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่บารมีบุญมันส่งผลในช่วงครึ่งปีหลัง ก็พัฒนาจิตวิญญาณเลยค่ะ ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกอานาปานุสติ ลมหายใจ เพราะเราชาวพุทธ ใครฟังอยู่เป็นชาวพุทธ แต่หากไม่ใช่ชาวพุทธค่ะนะคะ ปรากฏว่าสนใจพัฒนาจิตวิญญาณ สนใจฝึกสติ ฝึกสมาธิ ลุยเลยค่ะนะคะ ลุยศึกษาหาข้อมูลลงมือปฏิบัติคุณจะเกิดปัญญาตื่นรู้มากขึ้นนะ เห็นสัจธรรมในโลกใบนี้ และเรื่องงาน เรื่องอาชีพ เรื่องความรักความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นตามสติปัญญาค่ะ เขาเรียกว่าด้านจิตวิญญาณมันเปลี่ยนแปลงชีวิตทางโลกมันก็เปลี่ยนตามค่ะ นี่คือเรื่องของภาพรวมสรุปงานโดดเด่นมีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรที่ทำหากคุณเป็นงานทำงานประจำ ถ้านักธุรกิจค้าขายออนไลน์ดี นักคอนเทนต์นักลงทุนดีนะคะ ด้านการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่และมีเกณฑ์ได้ลาภไม่คาดฝันเดือนสิงหาเดือนพฤศจิกายนได้ลาภลอยได้เงินก้อนนะคะ ไม่คาดฝัน นี่คือการพยากรณ์ครึ่งปีหลังภาพรวมของชาวราศีเมษค่ะ ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เจอแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ การจะประสบความสำเร็จทางโลกนะคะ ก็อย่าทิ้งทางธรรมนะคะ เพราะทางธรรมเนี่ยเป็นจุดสำคัญของทางโลกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ